สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมาให้คุณลูกค้าดูตัว Mazda 2 นะตัวนี้ตัว 1.3S ปี 21 คุณลูกค้าราคา 419,000 คุณลูกค้าตัวนี้ 419,000 บาทนะ ผ่อนสบายๆ 7,200 นะ รายได้คุณลูกค้าท่านใดนะ 13,000 ขึ้นนะครับ อายุงานเลย 1 ปีติดต่อผมด่วนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษอีกต่างหากนะคุณลูกค้า คันนี้ไมล์น้อยนะ 21,000 โลนะครับคุณลูกค้าถูกมากนะครับ น้อยด้วยนะครับ ผ่อนก็ถูกไมล์ก็น้อยนะตัวนี้นะครับเนาะเครื่องยนต์เบนซินอีกต่างหากเนาะคุณลูกค้าทะเบียน 6323 นะครับ ตัวนี้ 6323 นะคุณลูกค้า
Okay, let's go.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นตัว Mazda 2 ตัวนี้ 1.3S ปี 2021 นะครับคุณลูกค้า เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็สีค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้า แล้วก็ผ่อนถูกด้วย ตัวนี้นะครับราคา 419,000 นะคุณลูกค้า 419,000 บาทนะ ก็ผ่อนสบายๆครับ 7,200 นะ ท่านใดที่รายได้นะครับ 14,000 ขึ้นไปนะครับ เอารายได้ ออกคันนี้ได้เลยนะครับคุณลูกค้าอายุงาน 1 ปี หรือท่านจะทำอาชีพค้าขายหรืออาชีพอะไรก็ได้นะครับ เรามีดอกเบี้ยพิเศษได้อีกต่างหากนะคันนี้ไมล์น้อย คันนี้ไมล์น้อยนะคุณลูกค้า 21,000 โลเท่านั้นเองคุณลูกค้า 21,000 โลนะตัวรถ ยังค่อนข้างใหม่นะครับคุณลูกค้าไมล์ยังน้อยด้วย ท่านใดที่ต้องการรถมือสองสภาพเกรด A ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยละกันในช่องนะก็ผมมี YouTube 3 ช่องนะครับ มี น๊อตเก๋งมือสองน็อตรถมือสองน็อตวีออสมือสองนะครับ3ช่องนี้เลยอ่ะมาดูตัวรถกันหน่อย นี่ครับตัวรถสวยไหมครับ ตัวรถเป็นสีแดงนะครับ ค่อนข้างสวยนะ ตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะครับ โลโก้มาด้าเป็นโครเมียมนะคุณลูกค้ากระจังด้านล่างนะครับ เป็นลายเกล็ดปลานะคุณลูกค้าดูดีๆเห็นไหมลายเกล็ดปลาไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะครับคุณลูกค้าไม่มีรอยขูดรอยสะเก็ดหินเลยนะ ดูเห็นไหมครับ สวยมากเลยเนาะตัดออกกับตัวรถได้มาเสียค่อนข้างสวยอะนะตัวหลอดไฟครับเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้หลอดกลมสวยไม่มีหลอดเหลืองหรือแตกหรือด่างเลยนะครับคุณลูกค้าสภาพยังแบบเหมือนมือหนึ่งเลยคุณลูกค้าซื้อรถมือสองเหมือนสภาพมือหนึ่งเอาอย่างนี้แล้วกันนะ ล้อนะครับเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ สีควันดำนะสวยนะครับล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะครับตัวนี้ล้อหน้าดิสเบรกน็อตสี่รูนะครับ ตัวนี้ยางนะครับเดี๋ยวผมดูใกล้ๆยางปี 21นะดอกยางยังลึกอยู่เลยนี่ครับดอกยางยังลึกๆนะครับคุณลูกค้าดูดอกยางยังลึกอยู่เลยนะคุณลูกค้าคันนี้นะ ตัวยางนะครับ ตัวนี้ขอบ 15 นะคุณลูกค้าไม่ถือว่าโอเค สภาพนี้คือลูกค้าออกไปขับได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยแล้วแต่ไมล์ก็ยังน้อยนะครับ สภาพการใช้งานน้อย โช้คนะครับโช้คเดิมๆจากโรงงานนี่ครับโช้คเดิมๆจากโรงงานนะครับ ช่วงล่างโอเคแข็งแรงนะครับ อย่างนี้เนี่ยครับรถน่าใช้ครับดูง่ายๆเลยเนี่ยอย่างนี้รถน่าใช้นะคุณลูกค้าเนาะ มาดู ด้านข้างกันหน่อยดูประตูรถ ตัวรถนะครับ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะคุณลูกค้า ตัวกระจกนี่ ตัวกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคุณลูกค้าตัดด้วย สีดำนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ จากด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เนาะค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้สามารถพับนะครับลูกค้าสามารถสั่งนะครับ หมุนซ้ายขวาจากภายในได้ครับ ด้านฝั่งคนขับได้ด้วยค่อนข้างทันสมัยนะ มีกันสาดติดกับตัวรถให้อีกนะ ตัวนี้นะครับ4ประตูเลยเนาะฟิล์มตัวกระจกนี้ติดฟิล์มรอบคันนะครับคุณลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลย มีตัวสัญลักษณ์นี่ครับ เห็นไหม มีตัวสัญลักษณ์มาด้วยนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างใน ปึ๊บ นี่ดีไซน์มาค่อนข้างสวย เปิดประตูมานี่ครับ ผมเปิดมาให้เห็นเลยนี่ เป็นไงครับ ค่อนข้างสวยไม่มีรอยถูกชน ไม่มีรอยยุบเลยนะครับ อันนี้คือ เปิดออกมาให้เห็นเลยอะ รถเคยถูกชนจากด้านข้างดูง่ายๆครับ ดูที่ยางขอบประตูนี่ผมแกะให้ดูเลยนี่ครับ แกะยางขอบประตูให้ดูเลยนี่เป็นไงครับ รอยบุ๋มๆอย่างนี้เขาเรียกว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคุณลูกค้า ถ้าเป็นระเบียบอย่างนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนด้านข้าง แต่หากว่ารถที่เคยถูกชนด้านข้างนะครับ ตัวนี้เนาะจะ เสียรูปนะคุณลูกค้าจะไม่เรียงสวยได้ขนาดนี้ ตัวนี้ก็คือโครงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโครงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สภาพยังสวยใช้ได้โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูตัวอื่นต่อนะครับเบาะอ้าวผมให้ดูเบาะภายในก่อนนี่ครับเป็นไงครับเบาะดีไซน์สวยไหม เบาะดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ผสมผ้านะครับ โอบไหล่นะค่อนข้างใหญ่โอบไหล่เลย คนลูกค้าไม่ว่าจะตัวสูงหรือตัวอ้วนใหญ่ขนาดไหนนั่งได้นะครับ เป็นดีไซน์ออกแบบมาสำหรับคนตัวใหญ่เลยนะตัวนี้นะครับ เนาะนั่งได้นะครับ เย็บตัวนี้เย็บตะเข็บสีขาวนะคุณลูกค้าดูครับ ผมให้ดูเบาะใกล้ๆเลยนี่ครับเบาะด้านข้างคนขับนะคุณลูกค้าดูอันนี้เบาะคนขับเนาะดูภายในดูหรูหราสวยไหมครับ ตัวนี้ นี่เนาะลูกเล่นค่อนข้างสวยคอนโซลหน้านี่เป็นไงครับ คอนโซลสวยมากตอนนี้เป็นหนังนะคุณลูกค้านี่ครับหนังนะครับ เย็บตะเข็บจริงนะครับ คุณลูกค้านะครับ เย็บตะเข็บจริงนะนี่ครับ แล้วระบบแอร์เป็นแบบ360องศาด้วยนะตัวนี้นะครับ ดูลายค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้านะ ผมให้ดูก่อนนี่เป็นไงครับ มีการซ่อนแอร์นะครับ อยู่ในนี้ด้วย นี่ โครเมียมนะครับแอร์ตัดโครเมียมนะค่อนข้างสวยนะคุณลูกค้าเนาะอ่ะมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันหน่อย ห้องผู้โดยสารด้านหลังนี่ครับเป็นไงดีไซน์สวยไหม กว้างนะครับคุณลูกค้าดูนี้หลังคาสูงนะ หลังคาสูงมากเลยนะคุณลูกค้าค่อนข้างสวยนะ ถูกด้วยนะฮะคันนี้ท่านใดที่รายได้นะ15,000ขึ้นเอาไปเลยครับคันนี้ผมยังชอบเลย สีก็สวยนะครับตัวนี้เนาะ ที่วางมือดีไซน์มาค่อนข้างสวยมีลาย Kevlar นะคุณลูกค้านี่นะครับ สวยมากเลยนะที่เปิดประตู ดีไซน์มาอันนี้เป็นผ้านะครับคุณลูกค้า ผ้านะครับนี่เป็นผ้านะใช้ได้เลยตรงนี้มีระบบล็อกเด็กให้มาอีกนะ นะครับอ่ะมาดูไฟท้ายกันหน่อยมาดูท้ายกันหน่อย ไฟท้ายนะครับตัวท้ายนี่เป็นหลอด LED นะคุณลูกค้าดู เป็นหลอด LED นะดีไซน์มาค่อนข้างสวยเลยครับสีเดียวกับตัวรถออกมานี่ครับตัวหลอดกลมใหญ่ครับมีเซ็นเซอร์มาให้นะตัวนี้เซ็นเซอร์ให้4จุดเลยนะครับนี่ มี1นะครับ2 3 4เวลาลูกค้าถอยนะครับเวลาลูกค้าถอยฝั่งนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับด้านซ้ายนะเขาจะออกไปทางด้านซ้ายเลยนี่ก็ท้ายให้อีก2จุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะครับขวาดีไซน์มาค่อนข้างสวยคือสำหรับสุภาพสตรี ท่านใดที่ถอยรถไม่แข็งนะผมแนะนำอันนี้เลยมีกล้องถอยหลังให้มาด้วยนะตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้มาอีกนี่ครับเห็นไหม มีกล้องถอยหลังมาอีกนะตัวนี้โอ้โหให้มาครบมากเลยนะท่านใดที่ขับรถไม่แข็งผมเชียร์คันนี้เลยนะครับกระจกเดิมๆจากโรงงานมีตัวโลโก้นะครับ โลโก้มาด้านะครับไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่าเนาะนี่นะครับโลโก้มาด้าโอเคอยู่นะครับชัดเจนนะอ่ะเปิดท้ายให้ดูหน่อย ผมขออนุญาตเปิดท้ายให้ดูนะครับซื้อรถจากทางผมนะ ไม่ต้องกลัว ซื้อรถจากทางผมนี่ครับที่เปิดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนี่ครับเป็นกดเอานะครับ มาด้า2เอานะครับเปิดให้ดู นี่ครับ เป็นไงครับกว้างไหมใหญ่ไหมครับ นี่ช่องเก็บของค่อนข้างใหญ่กว้างนะครับ เวลาคุณลูกค้าเดินทางไปต่างจังหวัดแพ็คของเยอะๆหรือขนสัมภาระนะครับไม่ต้องกลัวใส่ได้เต็มที่จุๆเลยซื้อรถจากทางเซลล์น็อตผมแถมไอ้นี่ให้ด้วยนะ นี่ครับ ที่ปะยางนะครับแล้วก็ชุดแม่แรงในการถอดนะไปกับตัวรถด้วยต่างหากเนาะไม่ต้องกลัวนะครับซื้อรถทางผมเราเปลี่ยนให้เรามีชุดตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าเนาะ คุณลูกค้าซื้อรถทางเราไม่มีคำว่าขาดทุนครับมีแต่ได้ก็ได้นะโอเคอ่ะมาดูห้องคนขับกันหน่อย ลูกเล่นของด้านฝั่งคนขับนี่ครับดูก่อนการดีไซน์ วางสรีระของแขนนะตัวนี้นะครับที่วางแขนนะที่วางแขนตรงนี้เป็น นี่ครับ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะตัวนี้นี่เป็นผ้านะคุณลูกค้านี่ที่รถกระจกคุณดูที่รถกระจกแล้วก่อนสวยไหม ปรับกระจกนะครับคุณลูกค้าปรับซ้ายขวานะครับพับเก็บกระจกนี่นะครับแค่หมุนแค่นั้นเองนี่นะครับหมุนเขากระจกเขาก็จะพับออกมาเก็บนะคือไม่ต้องลูกค้าไม่ต้องเอามือไปเอื้อมเลยหรือจะปรับกระจกซ้ายคุณลูกค้าก็หมุนซ้ายนะครับ ก็แค่นั้นเองเป็นเหมือนลูกกลิ้งอะครับลูกค้า หมุนมีกระจกซ้ายแล้วก็ไปหน้าไปหลังไปซ้ายไปขวาแค่นั้นเองแค่นี้นะครับเห็นไหม ปรับกระจกแล้วเราสามารถเปิดกระจกซ้ายขวาด้านหลังได้หมดเลยนะครับล็อกกระจกแล้วก็ล็อกประตูที่เปิดโครเมียม ค่อนข้างสวยนะตัวนี้มีลำโพงนะครับมีลำโพงกับตัวรถด้วยเนาะลำโพงติดกับประตูนะครับตัวนี้นะค่อนข้างสวยนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ให้ลำโพงนะลูกค้าตัวนี้ลำโพง4ประตูเลยเครื่องเสียงแบบจัดแน่นๆหนักๆเลยเนาะอ่ะไปชมข้างในกันหน่อยดีกว่า นี่ครับเบาะด้านคนขับเนาะเบาะคนขับดีไซน์ก็สวยเป็นหนังผสมผ้านะครับ ข้อดีของเบาะหนังคือเวลาน้ำหกทำความสะอาดง่ายนะเช็ด อะไรก็ง่ายนะครับ เนาะแล้วก็ผสมผ้าไปอีกตัวนี้ก็คือช่วยในการซับเหงื่อนะครับขอว่างถูกจุดนะจุดนั้นจะมี มีเหงื่อง่ายนะครับจะทำให้มีกลิ่นอับถ้าหากว่าเป็นหนังแต่พอมีผ้ามามันจะซับเหงื่อได้ตรงนี้เนาะก็ทำความสะอาดง่ายครับตัวนี้เนาะ อ่ะมาดูตรงนี้หน่อยลูกเล่นมีอะไรบ้างนะครับ ด้าน โหมดของฝั่งคนขับนะมีอะไรให้บ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยเบาะหน่อยชึบ นี่ครับให้ดูเลย มีระบบกันลื่นนะครับตัวนี้ไปกับตัวรถด้วยนะครับนี่ครับระบบกันลื่นมาให้มีอินสต็อปมาให้อีกนะโอ้ให้มาเยอะๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาดูข้างในกันหน่อยดีกว่าเนาะผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับคุณลูกค้า ขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับนี่กุญแจเนาะครับกุญแจเป็น keyless นะครับคุณลูกค้าเนาะครับ กุญแจเป็น keyless ครับนี่ผมเหยียบเบรก ผมแค่เหยียบเบรกนะครับก็จะขึ้นไฟเขียวตรงนี้นะ ดูจอนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับเห็นไมค์ไหมครับคุณลูกค้าไมค์ชัดเจนนะคุณลูกค้าเนาะ ไมค์ชัดเจนนะครับระบบค่อนข้างทันสมัยดูพวงมาลัยซะก่อนนี่ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ3ก้านเหมือนรถแข่งเลยนะครับเป็นพวงมาลัย ไฟฟ้านะครับตัวนี้เนาะมีฟังก์ชันนะครับเชื่อมต่อกับวิทยุนะครับตัวนี้เนาะรองรับ รองรับตัววิทยุรองรับ AM FM นะครับแล้วก็ รับโทรศัพท์ได้นะครับวางโทรศัพท์ได้ด้วยนะตัวนี้นะครับสั่งด้วยเสียงด้วยตัวจอเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธนะครับคุณลูกค้าประทานโทษครับiPhone หรือ Android ธรรมดาใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับนี่ เป็นไงครับค่อนข้างสวยเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟังเปิดเสียงดูครับ นี่นะครับ จอเป็นแบบทัชสกรีนนะคุณลูกค้าจอเป็นทัชสกรีนนะนี่ให้ดูเลย เห็นไหมครับ จอทัชสกรีนนะคุณลูกค้า คือจอทัชสกรีนด้วยต่างหากโอ้โหลูกเล่นให้มาเยอะเลยเนาะ ตอนนี้ผมเปิดมาระบบแอร์แรงมากนะครับแอร์เป็นแบบ310องศาอย่างนี้นะคุณลูกค้านี่นะครับ แอร์360องศานะปรับได้นะครับ แล้ว นี่ครับดูระบบแอร์กันหน่อย ระบบแอร์ค่อนข้างน่าสนใจนะครับตัวนี้เป็นระบบมือหมุนนะครับเป็นแบบ manual นะคุณลูกค้า manual นะครับตัวนี้ปรับพัดลมนะครับได้ถึง7ระดับเลยนะผมลดระดับแอร์ลงหน่อยนะครับไปฝั่ง auto ก็ได้นะครับอันนี้เนาะ สามารถเลือกโหมดนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกโหมดแอร์ลงตัวลงตัวลงขาลงขาอย่างเดียวก็ได้หรือไล่ฝ้านะครับได้เหมือนกันเนาะตัวนี้ปรับอุณหภูมินะคุณลูกค้าเนาะภายในครับเป็นระบบสามารถชาร์จมือถือหรือวางมือถือได้นะครับลูกค้าวางมือถือตรงนี้เลยนี่นะครับนี่ใส่ไปเลยนะครับชึบอย่างนี้ก็ได้นะคุณลูกค้าเห็นไหมครับ แล้วก็มีระบบชาร์จแบตนะครับในตัวนี้ด้วยเสียบ AUX ก็ได้นะครับเสียบ ที่ชาร์จแบตตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะ เกียร์ ดูเกียร์กันหน่อยเกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้หุ้มหนังสวยมากเลยนะตัวนี้นะ เกียร์ออโต้ค่อนข้างสวยเลยแล้วมีโหมดสปอร์ตที่อีกนี่ครับโหมดสปอร์ตแค่ลูกค้าติ๊กบนจึ๊บ จะขึ้นเตือนหน้าจอเลย ขึ้นนะครับนี่ ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ติ๊กปุ๊บมันจะขึ้นโหมดสปอร์ตอยู่ตรงนี้ครับคุณลูกค้าเห็นนะครับ นี่ครับถ้าอยากให้หายก็ติ๊ก ลงล่างนะครับหายเลยเนาะตรงนี้ เชื่อมต่อกับทางวิทยุบางทีลูกค้ากำลังขับรถอยู่โอ้ยไม่สะดวก นะครับตา มือไม่สะดวกนะครับมาจากข้างล่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับตัวนี้คือสามารถเลือก สัมผัสกับจอได้เลือกติ๊กไปที่โหมด home นะครับบ้านเห็นไหมครับจะขึ้นตรงนี้เลย ชึบเห็นไหมครับแล้วก็หมุนเอานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาอันนี้สื่อสารระบบนำทางมีGPS ให้นะครับคุณลูกค้าตัวนี้มี GPS ให้นะนี่ความบันเทิงแล้วก็กดปุ่มลงนะครับอย่างนี้กดปุ่มลงนะครับ ง่ายมากเลยแล้วก็หมุน ซ้ายเนี่ยครับเนี่ยฮะพอผมหมุนปุ๊บมันก็จะไปตามนี้เลย ค่อนข้างง่ายนะดีไซน์ค่อนข้างง่ายนะครับคุณลูกค้าขับรถไปด้วยมองทางไปด้วยก็ได้นะครับอย่างนี้เนาะหรือท่านใดที่แบบอยากดูทีวีผ่านนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะครับ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อครับเสียงนี่ครับมีหมดให้เลยนะครับค่อนข้างคือลูกเล่นให้มาค่อนข้างเยอะนะตัวนี้ค่อนข้างชอบนะส่วนตัวผมยังว่าชอบเลยดีไซน์มาค่อนข้างสวยด้วยตัวนี้นะ นะครับผมขออนุญาตเบาเสียงหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเสียงมันจะเข้ากันนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะตัวนี้นะครับได้หมดเลยเหมือนกันเนาะใช้ได้เลยเนาะเบรกมือให้มาโอเคมีช่องใส่แก้วให้มาอีก2จุดนี่นะครับที่วางแก้วแล้วก็ฝั่งนี้ นะครับใส่ของได้นะครับเป็นลาย Kevlar นะคุณลูกค้าเป็นลาย Kevlar นะค่อนข้างสวยเลยตรงนี้ก็เป็นลาย Kevlar นะคุณลูกค้าดูที่วางของ อันนี้เป็นลายเย็บตะเข็บหนังนะครับอันนี้คือเป็นผ้าหนังแท้ๆนะคุณลูกค้าไม่ใช่พลาสติกนะ อันนี้คือหนังแท้ๆนะครับคุณลูกค้าโอ้โหค่อนข้างสวยนะ ข้างสวยเลย ผ่อน 7,000ผ่อนถูกมากผ่อน 7,000 นะคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถมือสองคุณภาพเกรดเอโทรหาน็อตด่วนเลย 7,200 นะคุณลูกค้ารายได้คุณลูกค้า 15,000 ปุ๊บเอาไปได้เลยนะ 15,000 ขึ้นไปก็ได้นะก็ดีนะครับคุณลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องออกรถแล้วต้องเป็นอาชีพข้าราชการหรือพนักงานนะครับอาชีพทั่วไปก็ออกได้แม่ค้าพ่อค้าก็ออกได้นะครับโทรหาน็อตเลย 0842522691 นะครับผมทิ้งเบอร์ด้านตรงนี้นะเนี่ยครับอยู่ด้านล่างนะแล้วก็ID Line 08047595 ทักมาก่อนก็ได้มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับอ่ะดูข้างบนหน่อยที่กันแดดนะครับมีให้มาด้วยนี่ มีกระจกให้มาครับหลอดไฟให้มาให้ครับติดตลอดนะหลอดไฟติดนะ ด้านนี้ก็มีให้กระจกมาอีกเนาะ นี่ครับ ที่ยึดแขนมาให้อีก4จุดหลอดไฟหลังให้มาอีกนะครับตัวนี้เนาะ ถือว่าโอเคให้มาเยอะนะคุณลูกค้าใช้ได้เลยเนาะบอกก็โอเคคุ้มนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องกันหน่อย ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะผมเปิดฝากระโปรงหน้า ดูเครื่องกันหน่อย ครับ เดี๋ยวผมพาชมเครื่องนะครับ เครื่องค่อนข้างสวยนะ นี่นะครับสวยไหม นะครับเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบสนิมนะให้ดูเลยดูใกล้ๆเลย ตัวเครื่องสะอาดมากครับไม่มีคราบน้ำมันเพชรยนต์เราไม่รับรถจมน้ำนะครับรถ ตัดแต่งตัวเครื่องนะครับหรือ รถที่พลิกคว่ำนะครับหรือเปลี่ยนสีนะครับเราจะไม่รับเลยเพชรยนต์เรามีช่างชำนาญการในการคัดรถนะครับ คัดอย่างดีนะเพื่อไม่ให้มีปัญหาที่หลังนะครับเพชรยนต์เปิดเอาไว้23 ปีเต็มคุณลูกค้าซื้อเรามั่นใจแน่นอนนะซื้อทางผมนะผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะคุณลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่องชุดกรองนะทำความสะอาดให้หมดเลยล้ออะไหล่อะไรผมเตรียมให้คุณลูกค้าหมดเลยนะครับมีรับประกันให้อีก30 วันนะรถมีปัญหาผมแชร์ค่าใช้จ่ายให้อีกแล้วก็ มีรถฉุกเฉินนะครับเวลารถมีปัญหานะครับรถสตาร์ทไม่ติดให้อีกปีหนึ่งนะครับ ก็แถมให้เลยอย่าลืมนะติดต่อผมนะครับ 0842522691 อย่าลืมนะครับเบอร์นี้เนาะ นี่ตัวฝากระโปรงหน้าให้ดูเพราะอะไรก็ดูว่ารถไม่เคยถูกชนหน้าเหล็กถูกตีโป่งนะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นตัววัดนะถ้ารถถูกชนหน้าตัวนี้จะยุบนะอย่างนี้ไม่ยุบแสดงรถไม่เคยถูกชนหน้านะครับเนาะ นี่ครับสภาพเนี่ยเสียงอย่างเนี้ยเดินเรียบเนี้ยแสดงรถไม่มีปัญหาแน่นอนนะ ผมขออนุญาตปิดนะครับคุณลูกค้า ท่านใดที่กำลังถามหารถมือสอง ไมล์น้อยๆนะครับผมเชียร์คันนี้เลยนะคุณลูกค้าไมล์น้อยๆผ่อนถูกๆผมเชียร์คันนี้นะครับ Mazda 2 1.3S ตัวนี้ปี 21 419,000 คุณลูกค้า นะครับผ่อน 7,200 นะครับคุณลูกค้ามาไมล์แค่ 21,000 นะก็ท่านใดที่สนใจรถก็โทรหาน้องละกันนะครับสวัสดีครับ